เอม่อนกับส้มโอผจญภัย 13 วิหารแห่งความมืดและการเผชิญหน้าที่เลี่ยงไม่ได้ แสงเพลิงสีม่วงบนผนังสั่นไหว ราวถูกแรงลมที่ไม่มีตัวตนพัดผ่าน เงาดำผู้พิทักษ์แห่งความมืด ชูแขนขึ้น ฟาดลงบนพื้นหิน ทันใดนั้น เส้นเงาดำยาว ราวงูหลายสิบเส้นก็พุ่งออกมาเหมือนมีชีวิต เอม่อนเบิกตากว้าง ส้มโอระวัง ส้มโอคำรามเสียงดัง ก้าวเท้าหนักแน่น แล้วใช้งวงฟาดเงาเส้นแรกจนแตกเป็นควันดำ แต่เงาอีกหลายเส้นยังพุ่งเข้ามาไม่หยุด เอม่อนรีบควักมีดสั้นเล็กๆ ที่พกติดตัวมาตั้งแต่บ้าน ใช้แรงทั้งหมดฟันเงาดำข้างหน้าเสียงฉวบ ดังสะท้อนในความมืด เงาแตกสลาย แต่แล้วก็รวมตัวกลับมาใหม่ เจ้าจะไม่มีวันทำลายเงาของข้าได้ เสียงผู้พิทักษ์ก้องสะท้อน แต่ข้าไม่ถอยเอม่อนตะโกนกลับ ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ส้มโอใช้แรง วิ่งพุ่งชนตรงไปกลางวิหาร จนพื้นสั่นสะเทือน กำแพงหินบางส่วนร้าว เงาดำถูกกระแทกกระจายออก แต่ก็ยังกลับมารวมตัวกันได้อีก เอม่อนกระโดดหมุนตัวกลางอากาศ ฟันใส่จุดแสงสีแดงเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่บนอกของเงาดำ เปี้ยง แสงสว่างวาบขึ้น เงาดำร้องคำราม เสียงสะท้านทั่ววิหาร แต่ยังไม่สลาย เพียงถอยหลังไปหนึ่งก้าว ผู้พิทักษ์หัวเราะเสียงต่ำๆ ดี เจ้าเริ่มมองเห็นจุดอ่อนของข้าแล้ว แต่เจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอหรอก วิหารทั้งหลังสั่นสะเทือน พื้นหินแตกออกเป็นร่องลึก ความมืดหนาทึบ พุ่งขึ้นปกคลุมทุกสิ่ง และการต่อสู้ครั้งแท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น เอม่อนกับส้มโอ เริ่มค้นพบจุดอ่อนของผู้พิทักษ์เงามืด แต่ยังไม่สามารถเอาชนะได้